หาทางออกยังไงไหม พยายามจะแบบ ลดหรือว่าอะไรก่อนไหมก่อนหน้านี้ที่จะใช้ฟิวเกต
ก็เริ่มตอนแรกอะค่ะก็เริ่มจากเอ่อ เอ่ออดอาหารแต่ก็คือว่ามันอดผิดวิธีมันก็มันก็มีความอยากน้ำตาลอยู่ดีอะค่ะ
อืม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 ก็คือพยายามไปอดอาหารแล้วยิ่งยิ่งพอน้ำตาลน้อยมันก็ยิ่งแบบ
อ๋อ
อ่อนเพลียถูกไหมไม่มี
มันหงุดหงิด
หงุดหงิด หงุดหงิดเนอะ เหมือนกัน
มันหงุดหงิดแล้วในหัวเราอะมันอยากมันอยากจะกินขนมมันมีแต่ขนมลอยอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย
อืมหลังจากใช้ Feelgreat เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็อาทิตย์แรกอะค่ะเบาเบาตัวเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบอืมเราไม่เราเราเดินผ่านร้านขนมหวานแบบ แบบไม่ไม่ใช่เพราะว่าตื่นเช้ามาอย่างแรกที่เราทำเลยก็คือว่าดื่มน้ำ
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ชงชาทานเลยแล้วก็แม่ก็จะลากยาวไปยันเที่ยง
อ๋อก็คือทำไมไปในตัวนะคือไม่ระหว่างลากยาวนี้ก็ไม่หิวไม่โหยใช่ไหมอยู่ได้
ไม่ค่ะไม่ไม่แต่รู้สึกว่าตอนแรกอะเป็นคนที่ไม่มีเหงื่อเลยแต่ตั้งแต่ทดลองใช้ Feelgreat มารู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนเราเดินเราไปห้างเราเดินอะไรเงี้ยเหมือนมีเหงื่อออกแล้วก็เหมือน้
โอ
มันได้เผาผลาญ
ระบบเผาผลาญ ระบบเผาผลาญมันดีขึ้นมันดีขึ้น่
ใช
เหงื่อออกแล้วตอนนี้ใช้ไปทั้งหมดกี่เดือนแล้วคะผลลัพธ์ที่ได้
เออเดือนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ
ว้าวแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไง
ดีดีดีมากเพราะว่าคออ่ะเออคอไม่เป็นคอคาร์บอนแล้วนะคะเพราะตอนแรกอ่ะคอ แล้วก็เหมือนมีติ่งมีติ่งเนื้อเล็กๆอะแต่ตอนเนี้ยเออเท่าที่เอาให้เพื่อนดู
เออเออ ครับ
เออเพื่อนก็บอกว่าเออมันหายไปจริงๆเพราะตอนนี้เพื่อนก็ทดลองอยู่เพื่อนใช้ชุดทดลองครึ่งเดือนนะคะ
เออ เหรอเอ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 อดีใช่ไหมดีใช่ไหมเห็นไหมนี่กินดีจนแนะนำจนแบบอยากให้เพื่อนสุขภาพดีด้วยดูดิด้วยความน่ารักของแม่แอนแล้วเห็นบอกว่า ได้ให้ลูกชายทานด้วยลูกชายเป็นไงบ้าง
เออน้องน้องน้องที่เป็นคอคาร์บอนอ่ะเพราะตอนแรกอ่ะน้องเป็นคอคาร์บอนมากเยอะจริงๆแต่ตอนเนี้ยน้องคอแบบดีขึ้นมากแล้ว
ตอนนี้ที่เราเป็นกระแสเนาะแต่เราไม่ต้องเป็นกันนานนะไอ้ที่เป็นกระแสของเราเห็นไหมดีมาก
คือ เขาเรียกอะไรอะคะถ้าถ้าเราหวังว่าลดน้ำหนักอะเออ มันช่วยได้จริงที่สองเข้าเดือนที่สามเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเริ่มเห็นผล
อืมอืมเพราะเป็นเดือนแรกมันเรื่องของการปรับ
มัน
ปรับระบบเผาผ่ลาญหมุนตัวเองให้ย้อนกลับไปอาจต้องใช้เวลาหน่อยบางคนก็เร็ว
ใช ใช่เพราะว่า
ช้า
ค่ะตอนเนี้ยมีมีแต่คนทักแม่ว่าเออทำไมไปทำอะไรมาทำไมหน้าหน้ายาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบวม <laughs> ตอนแรกก็บวม
นะ ฝากฝากอะไรให้แม่แอนฝากสั้นๆสุดท้ายละสั้นๆหน่อยฝากถึงคนที่ยังไม่ได้ใช้ Feelgreat หน่อยครับ
ก็คือถ้าจริงๆก็คืออยากให้เปิดใจลองอะค่ะเพราะว่าเดือนแรกอะมันเป็นการปรับระบบเผาผลาญและการดื้ออินซูลินของเรา
อืม
ถ้าเราเปิดใจลองสักเดือนที่สองเนี่ยเราจะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ
อืมอืมเห็นไหมอืมต้องเปิดใจลอง
ใช่
ถามนิดนึง
คือมันมันเป็นเหมือนแบบว่าไม่ใช่ยาลดความอ้วนอะแต่ก็คือเหมือนเป็นแบบเอ่ออาหารอะคือที่แบบช่วยช่วยปรับ
อืม
ระบบร่างกายเราให้มันดีขึ้นนะคะ
อ่าแม่ถามนิดนึงสุดท้ายที่แม่เคยเล่าให้มีฟังทัน
ค่ะ
ประหยัดกว่าเดิมจริงไหมประหยัดค่าอาหารจริงไหม
จริง จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่าปกติอะแม่จะเป็นคนติดชาติดกาแฟ
อืม
ติดขนมหวาน
อืม
แม่ก็เลิกเลิกจากตรงนั้นแล้วก็เอามาหยอดแล้วก็เอามาใช้ตัวนี้แทนแล้วเพราะว่าเหมือนว่ามันได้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 สุขภาพแล้วก็ได้
อืม
ร่างกายเราก็ดีขึ้นจากที่แบบหงุดหงิดง่ายคอดำดำ บวมอะไรอย่างเงี้ยมันมันทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแต่ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะใช้ต่อไปเรื่อย
อืม เออ เออเห็นไหมมันไม่เพื่อสุขภาพ